สวัสดีพี่น้องชาวเอออนทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้ช่างอึ่งก็ได้ลงมาไถนา ซึ่งก็เป็นการไถรอบที่สองนะครับ เพราะว่ารอบแรกนี่ช่างอึ่งได้ไถกบเฟียงไว้แล้ว บัดที่นี่ฝนมันก็ตกลงมาสองเทื่อเนาะครับฝนก็ตกถือว่าแห้งเติบอยู่พี่น้อง ดินก็ซุ่มดินก็ซุ่มเติบอยู่ลงมาไถนี่ก็ถือว่าบ่ไงล่ะ แต่ว่า คือดินดินซุ่มดินซุ่มก็จริงอยู่แต่ว่าขี้ไถยังบ่ทันได้แจบดีนะครับ มันมันก็ ที่จริงคันขี้ไถแจบดีกว่านี้มันก็สิไถดีกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าไถได้เนาะครับ ที่ช่างอึ่งมาไถนี่ก็ได้เอาผานหัวหมูคูนี่ลงมาทดลองอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่า มันบ่ไถไถบ่ได้ไถได้อยู่แต่ว่ามันหนักเครื่องนะพี่น้องเพราะว่ารถไถเดินตามเฮานี่มันเหมาะแค่ผานหัวหมูใบเดียวเท่านั้นล่ะเพราะมันกินกำลังเครื่องผานหัวหมู บัดนี้คันเฮามาใส่หัวหมูสองนี่มันก็ไถได้อยู่แต่มันหนักเครื่องเกินไปนะพี่น้องบัดนี้เฮาต้องเร่งเครื่องตลอด มันก็จะบ่เป็นผลดีในระยะยาวสมมุติว่าเฮาใช้ไปโดนๆบัดนี้ช่างอึ่งก็เลยบ่ใช้ ก็เลยสิมาแนะนำพี่น้องนำว่าผู้ใดที่อยากได้ผานหัวหมูคูนี่บ่ต้องไปดิ้นรนหาแล้วเพราะว่าช่างอึ่งลองแล้ว อันนี้ขนาดเครื่องของช่างอึ่งเป็นเครื่องใหญ่เนาะครับเครื่องสิบห้าแรงมันก็ยังถือว่าหนัก มันมันไถได้อยู่แต่มันหนักหนักเกินไปนะพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งรถรถไถใหญ่อะที่เพิ่นไถใช้ผานกลมไอ้เวลาเพิ่นไถผานกลม หกใบห้าใบจั่งซี้เวลาเพิ่นมาไถหัวหมูเพิ่นยังไถแค่สามใบเองนะครับเพราะว่าผานหัวหมูมันเป็นผานที่กินกำลังเครื่อง บัดบัดนี้เวลาเราไถคือเราไถหัวหมูใบเดียวก็พอแล้ว แล้วรอบรุ่นมาเราเราก็จั่งค่อยมาเอาผานกลมไล่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่พี่น้องที่ช่างอึ่งไถกบเฟียงไว้นี่ ลงมาไถรอบนี้นี่ไอ้หมู่ที่ไถกบไว้นี่ก็เน่าไปหลายเติบแล้ว ก็สิเป็นฝุ่นให้ดีอยู่พี่น้อง ต่อจากนี้ไปก็สิได้ไถกบเฟียงเป็นหลักแล้วพี่น้องเพราะว่า ไอ้ฮอดยามนั้นมานี่คือรัฐบาลเพิ่นห้ามเผาเฟียงนะ บัดนี้คันสมมุติว่า บ่เผาเฟียง คันเราสิเอาผานกลมไถมันไถบ่ได้เดะ มันต้องเอาไอ้ผานหัวหมูใส่รถไถเดินตามเรานี่ล่ะค่อยไถเอา แม้แต่รถไถใหญ่พี่น้องคันบ่จูดเฟียงก็ไถยาก อยู่ในหน้าบ้านช่างอึ่งนี่ยากเลย ผู้ใดสิเอารถไถใหญ่ไถนี่คือยากเลยเพราะว่ามันไถบ่ได้เนาะครับ ต้องต้องเป็นไอ้รถไถน้อยเดินตามเรานี่ประหยัดที่สุดเพราะว่าเอาผานหัวหมูไถ แล้วเราก็เติมแค่น้ำมันเนาะครับ บัดนี้ผู้ใดที่รอรถไถใหญ่ไถนี่คือยากเลยพี่น้อง ไถก็มาโลกโปกเปกไถไถก็ไถยากๆนะเพราะว่าเฟียงบ่ได้จูด นี่ล่ะก็พอดีสำสำหรับไอ้ผู้ใดที่มีรถไถเดินตามแล้วใช้ผานหัวหมูเนาะครับเราก็ใช้แอวอ่อนขี่เอาเราก็บ่ต้องย่างก็ถือว่า ประหยัดไปได้หลายคักเนาะครับพี่น้องประหยัดประหยัดกว่าจ้างรถไถใหญ่แม้แต่ผู้ใดที่รอจ้างรถไถใหญ่ก็ไถยากเพราะว่าเพิ่นบ่ให้จูดเฟียงเนาะครับ บัดนี้ก็ผู้ใดมีรถไถเดินตาม แล้วก็ใช้แอวอ่อนขี่นี่ก็ถือว่าได้เปรียบเนาะครับเพราะว่าเราก็ลดต้นทุนไปได้หลายจั่งที่ช่างอึ่งไถกบไว้เนาะพี่น้องลงมาไถรอบนี้นี่เฟียงที่มันกบไว้เน่าเน่าไปนี่ เบิ่งแล้วเป็นตาดีคักอยู่พี่น้องเพราะว่ามันมัน มันมีเฟียงกระจายเต็มพื้นที่นะมันมันมันไหนเป็นปุ๋ยดีกว่าเฮาเอา ขี้งัวขี้นั่นมายายเด้พี่น้องเพราะว่าเฟียงคือมันมีอยู่เต็มพื้นที่นาเฮาอยู่แล้ววันนี้เฮาก็ไถกลบให้มันให้มันเน่านะให้มันเป็นปุ๋ยไปเลย ก็ถือว่าดีอยู่พี่น้อง บัดนี้ของช่างอึ่งนี่ก็ไถแล้วแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้หลังจากไถแล้วแล้วบัดนี้ช่างอึ่งก็สิเอาใบเกต ลงมาไล่อีกเนาะครับหม้องใดที่ ปีที่แล้วเกตไว้บ่ทันเกิงดีบ่ทันเสมอกันดีก็สิเอาใบเกตลงมาไล่อีก ให้มันสีเกิงๆกัน กว่าเก่านะครับเพราะว่า สิได้เอาพันธุ์ข้าวมาลงอีกเนาะครับสำหรับปีนี้ก็ซื้อพันธุ์ข้าวก็เบิดหลายบาทอยู่ แล้วก็บัดนี้ผู้ใดอยากได้แอลออนนะครับพี่น้อง ผู้ที่อยากใช้อยากไถอยากขี่ผู้ที่ท่านใดท่านมีท่านพอ ก็สามารถโทรหาช่างอึ่งได้เนาะครับคันโทรยามกลางเว็นบ่มีคนรับก็แสดงว่าช่างอึ่งนี่อยู่ในนาเนาะครับไปไปไถนาหรือว่าไปเกตนาบัดนี้ก็สามารถโทรยามมื้อแลงได้ทุ่มสองทุ่มนี่ก็สามารถโทรได้เนาะครับแต่ว่าอย่าเกินสามทุ่มเนาะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ